เอวเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัฏฐะสมิง มหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัต เหเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพ เหวะ อะระหันเตหิ ทะสะหิ จะ โลกะธาตุหิ เทวะตา เยภุยเยนะ สันนิปติตาโหติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุ สังฆัจจะ อถโข จตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโห โสหิ โหหิ อะ ยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทะสะหิ จะโลกะธาตูหิ เทวตา เยภุย เยนะ สันนิป ตา โหติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุ สัง ฆัจจะ ยันนูนะ มะยัมปิเยนะ ภะคะวา เตนุปะสัง กะเมยยามะ อุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกะ คาถา ภาเสยยา มาติ อถโขตาเทวตาเสยยถาปิ นะมะภะละ วาปุริโส สัมมิชฌิตัง วาพาหัง ปะสาเรยะ ปะสาลิตัง วาพาหัง สัมมิชเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เท เวสุ อันตราหิตา ภะคะวะโต ปุระโตปาตุระหังสุ อถโขตาเทวตา ภะคะวันตัง อภิวาเทวตา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เตกะมันตัง ทิตาโข เอกาเทวตา ภะคะวะโต สันติเกอิมัง คาถัน อภาสิ มหาสะมะโย ปะวะนัสมิงเทวกายา สมาคะตา อาคะตัมหะ อิมัง ธัมมะสะมะยัง ทักขิ ตาเยวะ อะปะราชิตะสัง คันติ อัฏฐโข อะ ปะราเทวตา ภะคะวันโต สันติเกอิมัง คาถัง <coughs> อภาสิ ตา ตรา ภิกขโว สมาทะหังสุง จิตตังอัตตโน อุชุกะกะ มะกังสุ สารทีวะ เน ตตา นิคะ ตะเหวา อินทริยา นิรักขันติ ปัตถิตาติ อัฏฐโข อะปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเกอิมัง คาถัง อาภาสิ เชตวา คีลังเชตวาปริ ขัง อินทคีลัง โอ หับจะมะเนชา เตจะรันติ สุทธาวิมะรา จัก ขุ มะตา สุทันตาสุสูนาคาติ อัฏฐโข อะปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเกอิมัง คาถัง อภาสิเยเกจิพุทธังสรณัง คตาเสนะเต คมิตตันติ อปายะภูมิง ปหายะ มานุสังเทหัง เทวกายังปะริปู เรนสันตีติ อัฏฐโข ภควา ภิกขุอามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขเว ทะสะสุ โลกธาตูสุ เทวตาสันนิปตีตา โหติ ตถา คะตัง ทัสสะนายะ ภิกขูสัง ฆัจจะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะ ปะระมาเยวะ เทวะตาสันนิปะติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิเต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อะนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระ มาเยวะ เทวะตา สันนิปติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตะยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เท สิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตะ ยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตังสุณาทะ สาธุกังนะมะ มะนะสิ กะโรธะ ภาลิสสามิ ติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขู ภะคะวะโต ปัจจันโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะ ภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริขะภะรัง ปะหิตัตตา สะมา หิตา ปุธู เสหาวะลัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสา สุทธาวิปปัสสันนะมะนาวิรา ภิญโญ ปัญจะสะเต ยัตวาวะเนกาปิละวัฏฐะเว ตะโต อามันตะยิ สัทธาสาวะเก สาสะเนระเตเทวะกายา อภิกันตาเต วิชานาถะภิกขโวเตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสะ นัง เตสัมปาตุระหุ ญาณัง อะมะนุสสานะ ทัสสะนัง อัปเปเก สะตะมัตถักขุง สะหัสสัง อะถะ สัตตะริง สะตัง เอเก สะ หัสสานัง อะมะนุสสานะมัตถะสุง อัปเปเกนันตะมัตถักขุง ทิสาสัพพา ภุ ตาอะ หุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิสัตถา สาวะเก สาสะเนระเต เทวะกายา อะ ภิกกันตา เตวิชานาถะ ภิกขะโว เยโว หัง กิตตยิสสามิ คิราหิ หิ อนุปุพพะโส สัตตะสหัสสาวะ ยักขา ภุมมา กาปิละ วัฏฐวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ชะสะหัสสา เหมะวะตา ยักขา นานัตตะ วัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อิเจเต โสฬสะสหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะ มิติง วะนัง เวสามิตตา ปัจจะสตา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง กุมภิโร ราชะคะหิโก เว ปุลลัสสะ นิเวสะนัง ภิญโญนัง สะตะสะหัสสัง ยักขานัง ปะยิ รุปาสะติ กุมภิโร ราชะคะหิโก โสปาคะ สะมิติง วะนัง ปุริมัจจะทิสังราชา ธะตะรัฏโฐ ปะสาสะติ คันธัพพานัง อาธิปะติ มหาราชา ยสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทนามามะรัพพะรา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขิ นัจจะทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสติ กุมภัณฑานัง อาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามะรัพพะรา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัจจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโวอินทนามามรัพพรานะมหหัพพรา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุต รัญจะทิสังราชากุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหัพพราอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะ วิ รุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโร อุตตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทันทัตละมานา อัตถังสุ วเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวิน วัญจนิโกนิกาสถามายา กุเกนทุเวน เกณฑุวิทูจะวิตโตสห จันทโนกามเสนโทจะกินนุ มันทุนิ คันทุ จะปนาโท โอปะมัจโยจะเทวโส วสูโจตะ โจโตจะ มาตลิจิตตเสโนจะ คันทัพโพ นะโลราชาชโนสโภ อาคูปัจจสิโขเจวะติมพรูสุริย วัชสา เอเตจัญเยจะราชาโน คันทัพพาสหราชุ พิโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อทาคู นาภสานาคาเวสาลา <coughs> สห ตัญชกา กัมพลัปสตราอาคู ปายาคาสห ญาติภิยามุนา ทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโน มหานาโค โสปะคา สมิติงวนัง <coughs> เยนาคราเชสหัสสา หะรันติทิพพาทิชาปคิ วิสุทธจักขูเวทาสยาเต วนะมัญชปัตตาจิตตราสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตถา นาคราชานะมา สีสุปันนะโต เขมมะกาสิ พุทโธสันหาหิวาจาหิ อุ ปัววะหะยันตา นาคาสุปันนา สหนะ มะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทธังอสุราสิตาภาตโร วาสวัสเสเต อิทิมันโต ยสสิโนกาละกัญชา มหาภิสมา อสุราธานะ เวขสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโท นะมุจีสหสตัญจะ ภลิ บุญตนาตานัง สัพเพเวโรจะนามกา สัน ใน ยะหิตวา พะลิงเสนัง ราหุภัททะมุปาคะมุง สะมะโยธานิ ภัททันเต ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อาโป จะ เทวา ปะฐะวี จะ เตโช วาโย ตะถาคะมุง วะรุณา วารุณาเทวา โสโม จะ ยะสะสา สหะเมตตากะรุณากายิกา อาคูเทวายะสัสสิโน ทะเสเต ทะสะทากายา สัพเพ นานัต ตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เวฑู จะ เทวา สะหะลี จะ อะสะมา จะ ทุเว ยะมา จันทัตทูปะนิสาเทวา กันทะมาคู ปุรักขิตา สุริยัสสูปะนิสาเทวา สุริยะมาคู ปุรักขิตา นักขันตานิ ปุรักขิตวา อาคูมันทะ พะลาหะกา วะสูนัง วาสะโว เสฏโฐ สักโกปาคะ ปุรินทะโท ทะเสเต ทะสะทากายาสัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อาทาคู สหภูเทวา ชะละมักขิ สิขาริวะ อริฏฐกาจะ โรชาจะ อุมมา ปุพพะนิภาสิโน วะรุณา สหธัมมา จะ อัจจุตา จะ อเนชกา สูเรยะรุจิรา อาคูอาคู วาสะวะเนสิโน ทะเสเต ทะสะทากายาสัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สะมานา มหา สะมานา มานุสา มานุสุตตมา คิฏฐาปะทูสิกา อาคูอาคู มโนปะทูสิกา อัฏฐาคู หะระโย เทวา เย จะ โลหิตวาสิโน ปะระคา มหาปะระคา อาคู เทวายสัสสิโน ทะเสเต ทะสะทา กายาสัพเพ มานัตตะวัฑฒิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง สุกา กา กะรุมหา อรุณา อาคู เวขะนะสา สหะ โอทาทะ ไคยหา ปาโมกขา อาคู เทวา วิจักขณา สทา มัตตา หาระคะชา มิสสกา จะ ยัสสสิโน ธะนะยัง คาธา ปะชุนโน โย ทิสา อภิวัสสติ ทะเสเต ทะสะทา กายาสัพเพ นานัตตะวัฑฒิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง เขมิยา ตุสิตา ยามา กัตถกา จะยัสสิ สิโน ลัมภิตรา ลามะ เสฏฐา โชตินามา จะ อาสวา นิมมานรติโน อาคู อัฏฐาคู ปรนิมมิตา ทะเสเต ทะสะทา กายาสัพเพ นานัตตะวัฑฒิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง สัทเถเต เทวนิกายา สัพเพ นานัตตะวัฑฒิโน นามัน นะวะเยนะ อาคัจฉุง เย จัญเย <coughs> สทิสาสห ปวุฏฐชาติ มะขิลัง โอฆะติณณะมะนาสะวัง ทักเข โมคะตะตัง ตะรัง นาคัง จันทังวะ อสิตาติตัง สุพรัหมะ ปะระมะโต จะ ปุตอิทธิมะโต สหะสะนังกุมาโร ติสโสจะโส ปาคะสมิติง วะนัง Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.